ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ ในช่วงที่ สอง กับรายการ Before You ค่ะ รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปเก็บเกี่ยวทั้งสาระและความบันเทิงค่ะสำหรับช่วงที่แล้วเนี่ยไปเมืองจำลองกันมาแล้วนะคะ ได้ดูของจำลองขนาดจิ๋วช่วงนี้เนี่ยเก่งก็มีของจำลองขนาดจิ๋วอีกแบบหนึ่งมาให้ดูเหมือนกัน และตอนนี้ค่ะเก่งก็พาทุกคนมาอยู่ที่นี่แล้ว กับพิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้ว ส่วนของจำลองขนาดจิ๋วที่เก่งพูดถึงจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้ว เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งเดียวในโลกเลยนะคะ ที่จัดแสดงผลงานการจำลองสถานที่ ตลอดจนสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงของโลกเอาไว้ในขวดแก้วค่ะ ซึ่งขวดแก้วใสหลายรูปทรงหลายขนาดเหล่านี้เนี่ยล้วนบ่งบอกเรื่องราวในอดีต ถึงประเพณี วัฒนธรรม และสภาพความเป็นอยู่ ตลอดจนสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าของแต่ละชุมชน แต่ละท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีค่ะทำให้รายการ Before You ของเราอดใจไม่ไหวที่จะแบ่งปันสถานที่ดีๆแบบนี้กับคุณผู้ชมให้รู้จักค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รายการ Before You ของเราก็ได้รับเกียรติจากผู้สืบทอดของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรา อาจารย์ประไพศรีนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อประไพศรีไทยพาณิชย์นะคะ เป็นศิลปินร่วมสมัยของจังหวัดชลบุรี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
ค่ะ แล้วก็เป็นผู้สืบทอดศิลปะแขนงนี้ต่อจากอาจารย์ปีเตอร์เบเดเล่
ว้าว ค่ะ อืม
ซึ่งอาจารย์ปีเตอร์เบเดเล่ท่านเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
แห่งนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
อืม
นะคะ สิบ สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้นานมาก
นานมาก
แล้วอะไรคือความหลงใหลที่ทำให้เรามาเริ่มทำศิลปะในขวดแก้วแบบนี้ล่ะคะ
ในช่วงประมาณเมื่อสิบ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะ บังเอิญได้มีโอกาสได้รู้จักท่านอาจารย์ปีเตอร์
ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นชาวฮอลแลนด์นะคะ ท่านมาอยู่ประเทศไทยนานมาก
อืม
แล้วก็ท่านได้นำศิลปะแขนงนี้เนี่ยเข้ามาด้วย
คือจริงๆศิลปะในขวดแก้วเนี่ยดั้งเดิมมาจากฮอลแลนด์เหรอคะ
ดั้งเดิมมาจากฮอลแลนด์
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่ง อาจารย์ได้มีโอกาสได้รู้จักท่าน
อืม
ท่านก็เลยคือเห็นคงจะเห็นแวว จริงๆแล้วอาจารย์จบบัญชีนะคะ
ค่ะ
จบบัญชีมา
ค่ะ
แล้วก็ทำเกี่ยวกับการตรวจสอบภาษีด้วยนะคะ คราวนี้เนี่ยเมื่อได้มีโอกาสรู้จักอาจารย์ปีเตอร์ แล้วท่านก็เลยถ่ายทอดวิชานี้ให้ แล้วก็ได้เป็นลูกมือช่วยท่านมาตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม
สิบกว่าปีแล้ว
แล้วความสนใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปเรียนศิลปะแขนงนี้ต่อจากท่านนี่คืออะไรคะ
ปกติเป็นคนที่ชอบศิลปะอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
นะคะชอบ ชอบอยู่แล้ว แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเอง ไม่ได้ไปร่ำเรียนที่ไหน เพราะว่าตัวเองก็จบบัญชีมา
ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ พอมามีโอกาสได้ทำงานเป็นลูกมือของท่านอาจารย์ปีเตอร์ แล้วท่านได้สอนอะไรต่างๆให้ เรามีความรู้สึกว่างานอันนี้เนี่ยมีเสน่ห์
ค่ะ
เราอยากจะค้นหาให้มากขึ้น อยากจะ เอ่อ ต่อยอดให้มันมากขึ้นกว่านี้นะคะ ก็เลยทำจริงจังขึ้นมา
อืม
ก็เลยคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ต้อง ต้อง ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงละ จากเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมเพียงอย่างเดียว คือจะได้แค่ได้ชมงานศิลปะที่ไม่เหมือนใคร เท่านั้นยังไม่พอนะคะ อาจารย์ก็คิดว่าเราน่าจะเผยแพร่วิชาความรู้อันนี้เนี่ย
อืม
ให้อยู่ ให้อยู่ยืนนานต่อไปให้ยั่งยืนยิ่งกว่านี้ก็เลยเปิดสอน
เปิดสอนด้วย
เปิดสอนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วการเรียนการสอนนี่คือต้องมีหลักสูตรยังไงยาวสั้นแค่ไหนคะ
เอ่อถ้าหลักสูตรจริงๆ เมื่อก่อนนี้อาจารย์ตอนแรกๆอาจารย์เปิดสอนเป็นเรื่องราวเลย ก็คือ
ค่ะ
เอ่อได้เรียนเป็นหลักสูตรเลยประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งอันนี้เป็นการสร้างรายได้ที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าเขาสามารถกลับไปทำเป็นของที่ระลึกจำหน่ายได้เองด้วย
อ๋อ ค่ะ อืม
หรือว่าถ้าไม่ ไม่จำหน่ายอาจจะเป็น เอ่อ ทำแจกเป็นของขวัญของฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเป็นของขวัญของฝาก ค่ะ
แต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวที่ส่วนมากเป็นเยาวชนนะคะ
ค่ะ
ที่เข้ามาเรียนรู้กันมากเลย ก็เลยให้ทำเฉพาะเวิร์กช็อปสั้นๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะเดี๋ยวจะได้ทดลองทำกันดูนะคะประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อค่ะ
แล้วก็เข้าชมอีกครึ่งชั่วโมง ก็มีเวลาอยู่ที่เราประมาณหนึ่งชั่วโมง ว่าเออที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เด็กๆสามารถมาฝึกสมาธิมาฝึกจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด
อืม ค่ะ
ที่เรากล้าพูดได้เลยว่าเป็นจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัดจริงๆ
ค่ะ
เพราะเราสามารถที่จะนำอะไรก็ได้นะคะ มาสร้างสรรค์เข้าไปในขวดแก้ว
อ
เล็กๆใบเล็กๆเนี่ยค่ะ
ืม
แต่มูลค่าไม่เล็กเลย
ค่ะ
แนวคิดในการสอนศิลปะของเราก็คือสอนให้เด็กรู้จัก ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และสามารถประยุกต์เอาวัสดุที่ไม่มีไม่มีมูลค่าเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาทำเพิ่มมูลค่าขึ้นมานะคะ
อื
ก็เป็นแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่เอง
ค่ะ อืมแล้วสำหรับอาจารย์อะไรคือเสน่ห์ของศิลปะแบบนี้คะ
คือศิลปะแบบนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้
ค่ะ
นะคะ เอ่อ คนที่จะทำได้หนึ่งต้องมีความอดทน เพราะงานแต่ละชิ้นกว่าจะออกมาได้ใช้เวลานานมาก
ค่ะ
นะคะ เราต้องรออย่างสมมุติว่า เอ่อ เราจะเข้าไปประกอบเนี่ยประกอบทีละชิ้น ต้องรอให้แห้ง สองสามวันไปอีกชิ้นหนึ่ง รอให้แห้งอีกสองสามไปอีกชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อ ขนาดนั้นเลย
ใช้เวลานานมากเลย
ค่ะถือว่าเป็นศิลปะที่มีเสน่ห์แล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
นะคะ
คือเราไม่สามารถเอามือเราเข้าไปสัมผัสข้างในได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว
อืม
เราจะต้องใช้คีมคีบ
ค่ะ
ค่อยๆคีบเข้าไปต่อ ค่อยๆเข้าไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คืออย่างศิลปะอย่างอื่นเรายังมือไปจับได้สัมผัสได้ เราจะแก้ไขตรงไหน เราจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนได้
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่ค่ะ การสร้างเราต้องสร้างจากข้างใน
ค่ะ
หรือจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน จากข้างในก้นขวดออกมาปากขวด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอสิ้นสุดที่ปากขวดแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย เครื่องมือเราจะเข้าไปไม่ได้อีกแล้ว จบแค่ตรงนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดี
คือ ถ้าเกิดทำผิดตอนที่อยู่ข้างใน
ค่ะ ก็ผิดเลย
แล้วต่อมาแล้วก็คือแก้ไม่ได้แล้ว
ผิดเลยแต่แต่ใช่ค่ะ แก้ไม่ได้เลย
โอ้
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ด้วยถือว่าเป็นศิลปะที่สอนให้เห็นถึงความอดทนความพยายามความมานะ
ความอดทน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ความรอบคอบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็จินตนาการด้วย ฝึกสมาธิให้เด็กๆดี
ค่ะ
ดีมากเลย
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ
พิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้วแบ่งพื้นที่การจัดแสดงออกเป็น ห้า ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือห้องการจัดแสดงกระบวนการผลิต ซึ่งเป็นส่วนที่นักท่องเที่ยวสามารถมาลงมือทำแบบจำลองในขวดแก้วกันได้ค่ะส่วนที่สองเป็นห้องจัดแสดงบ้านและที่อยู่อาศัย เป็นห้องที่จัดแสดงแบบจำลองของบ้านและที่อยู่อาศัยของผู้คนในแต่ละชุมชน แต่ละท้องถิ่น และก็แต่ละประเทศ ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษากันค่ะส่วนที่สามเป็นห้องจัดแสดงความเชื่อทางศาสนา เก็บรวบรวมวัตถุจำลองที่เกี่ยวกับประเพณี ความเชื่อ และวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นนั้นๆของแต่ละชุมชนแต่ละประเทศค่ะส่วนห้องที่สี่เป็นห้องจัดแสดงไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ เป็นการจัดแสดงงานสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงของหลายประเทศทั่วโลกค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้
ส่วนที่ห้าเป็นห้องจัดจำหน่ายของที่ระลึกให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเลือกหาติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปค่ะ
ษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระดีๆไปกับทริปนี้ Before you
อันนั้นจะเป็นไฮไลท์ของเราเลยล่ะเป็นชิ้นใหญ่สุดเลยในพิพิธภัณฑ์
อันนี้ใช่ที่เล่าถึงหรือเปล่าคะที่เป็นบุษบก
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้แหละค่ะที่ใหญ่สุดเลยในพิพิธภัณฑ์จะจำลองพระพุทธรูปมาจากเขาทัพพยาเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สุดแต่ว่าก็คือมาผสมผสาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ศาสนาพราหมณ์บ้าง
อืม
ก็เลยทำเป็นเหมือนกับซุ้มซุ้มบุษบกของพระพรหมเอราวัณอะไรเงี้ยครอบลงไปอีกทีหนึ่งอย่างที่เรียนว่าเราจะสร้างจากฐานขึ้นไปข้างบนสร้างจากข้างในออกมาข้างนอกเมื่อถึงปากขวดชิ้นสุดท้ายแล้วนี่เครื่องมือมันจะลงไม่ได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อ่าเครื่องมือลงไม่ได้แล้วเพราะงั้นถ้าเผื่อว่า
แล้ว ค่ะ
เอ่อมันพังไปหรืออะไรก็ซ่อมไม่ได้
ก็คือต้องปล่อย
ปล่อยไปอย่างนั้นค่ะซ่อมไม่ได้เลย
อืม แล้วอย่างตัวองค์พระอย่างเงี้ยค่ะคือลงไปทั้งองค์หรือว่าเป็นแยกชิ้นลงไป
แยกแยกแยก
โอ้เนียนมากเหมือนลงไปทั้งองค์เลย
แยกค่ะแต่แต่ว่าแต่ว่าเราจะใช้พู่กันลงไปเกลี่ยสี
อีกรอบหนึ่งอ๋อ
ค่ะเกลี่ยสีปิดหนาๆเลยค่ะ
อาจารย์คะอันนี้ทำไมมันเล็กขนาดเนี้ยคะ
อันนี้คือชิ้นเล็กที่สุดในพิพิธภัณฑ์เราเลย
คือชิ้นนี้
ใช่ค่ะคือใช้เป็นเรือในขวดยานัด
ค่ะ ขวดยานัด
ขวดยานัดสร้างหนึ่งวัน
นี่คือวันเดียวทำเสร็จเป็นรูปเรือเลย
วันเดียวค่ะ เสร็จเป็นรูปเรือเลยวันเดียว
และอันที่อยู่ข้างๆนี่คือวันเดียวเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นงานชิ้นแรกของอาจารย์ปีเตอร์ที่ท่านอายุทำตั้งแต่อายุห้าขวบ
นี่คือเด็กห้าขวบทำ
ใช่ใช่ค่ะเด็กห้าขวบ
โอ้โหเป็นเรือ
จิบจิบ
ไม่จิ๊บเลยนะคะเก่งว่าถ้าเก่งทำนี่ยี่สิบห้ายังไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเลยก็ถือว่าเป็นศิลปะแนวใหม่อย่างที่อาจารย์บอกน่ารักไหมคะหมายถึงขวดแก้วหรือหมายถึงเก่งก็ได้นะคะแต่น่ารักแน่นอนค่ะไหนๆมาพิพิธภัณฑ์ในขวดแก้วทั้งทีเนี่ยจะไม่ให้ฝากผลงานไว้ที่นี่ก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเก่งจะทำให้ดูเอาแบบนี้เลยไหมคะ
จิบจิบ ค่ะ
ท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระดีๆไปกับทริปนี้ Before you.
พิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้วตั้งอยู่ที่ The Kingston Park สังเกตง่ายๆนะคะว่าจะอยู่ตรงข้ามกับเมืองจำลองเลยค่ะเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น โดยมีอัตราค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาทและเด็ก ห้าสิบ บาทค่ะ หากเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็จะเป็นอีกเรทราคาหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับผู้ที่เข้าชมรวมถึงทำเวิร์กช็อปด้วยนะคะ ผู้ใหญ่อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเด็กอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สวยไหมคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Before You แล้วล่ะค่ะ แต่หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้สาระกลับไปไม่มากก็น้อย พร้อมกับความสนุกสนานด้วยนะคะ แต่ส่วนอาทิตย์หน้าจะไปที่ไหนเก่งขออุบเอาไว้ก่อน ยังไม่บอกค่ะ เอาไว้เจอกันอาทิตย์หน้าเลยนะคะ วันเสาร์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทาง พี เอส ไอ Channel สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเก่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ และเช่นเคยนะคะ เรามีกิจกรรมท้ายรายการค่ะ ของรางวัลเหล่านี้นะคะ ได้รับการอนุเคราะห์ค่ะ จากพิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้วที่นี่ค่ะ ถ้าเกิดโทรมาสามสายแรกนะคะ สองสายแรกรับไปเลยชุดนี้ค่ะ เอาไว้ทำเล่นเองได้ที่บ้าน เหมือนกับที่เก่งทำในรายการค่ะ ส่วนสายที่สามเนี่ยจะรับกล้วยไม้ในขวดแก้วไปเลยค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หก เก้า ศูนย์ เก้า ค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก
สุดยอดอ่ะเหมือนไปเที่ยวเลยอ่ะ
ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา
ไม่เห็นสะพานเลยอ่ะ
ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.